เอาเอาโอ้ย กรรไกร มันสิหล่นนั่นเสียบขาคนโอ้ยเป็น เทิงกล่องเทิงไม้เทิงหยังพะรุงพะรังไปหมดแล้วโลดพี่น้องเอ้ยซัวสิได้แต่ละคลิปซัวสิได้แต่อัน อันนี้เนาะโอ้ย เอา เสียบให้น้ำมันออกเห็นบ่มันไหลลื่นๆๆอยู่น้ำเห็นบ่ น้ำมันไหลออกจากพี่น้องเราต้องเอาน้ำมันออกเนาะ ว้ายอันนี้พุ่งจุดเลย <laughs> พุ่งเลยนะเกือบสิอันพุ่งใส่อันโทรศัพท์ข่อยโอ้ยพุ่งคักเว้ย โอ้ยน้ำมันไหลพี่น้อง <laughs> บ่เคยเห็น โอ้ยเดือดออกพุ่นนะ พูดพุ่นนะพี่น้องโอ้ยขอยบ่เคยเห็นเทียได้นี่ครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ พุ่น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  ปาดปาดมาน้ำพุ ปาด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  โอ้โหว้าวว้าวว้าวว้าใส่กรอกอันนี้มันคือน้ำหลายแท้พี่น้อง เบิ่งอันนี้ โอ้โห <laughs> ปาดได้หน่อยเหี่ยว <laughs> โอ้โห โอ้โหพุ่งจุด แมง คือคักแท้เกือบกระเด็นใส่ข่อยมา โอ้โหโหโหกระเด็นกระเด็นกระเด็น ปาดพี่น้อง ปาดมาเด็กหน่อยเหี่ยว กระเด็นออกนอกกระทะไปเลย เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ยังมีมาอีกโอ้โห พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาดคือคักแท้พี่น้องแมว โอ้โห ปาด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  ออกนอกกระทะเลยพี่น้อง ป๊าด คันแม่นข้อยบ่จิ้มออกนี่แตกปุปุนี่ โอ้โห กระเด็นแบบ โอ้โห เฮ็ดความสะอาดใหญ่เลยเนี่ย ดีนะข้อยอั่น ไหวทัน มาจิ้มเอาน้ำมันออกซะก่อนเนี่ย ป๊าดที่โถน้ำหลายกระเดียกระดอ พุ่งออกเพราะปานเหี่ยวเด็กน้อย โอ้ พุ่น พุ่น อันนี้มันมี อันนี้อีกตามหลัง มีการนั่น พุ่งตามหลังอีก โอ้ คือสิเบิดแล้วล่ะดิ อืม พี่น้อง คือสิหมดแล้วแหละเนาะ ไป คลิปนี้ก็สั้นๆส่ำนี้แหละ เอามาทอดอันใส้กรอกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ใส้กรอกอีสาน อยู่ต่างประเทศก็มีกินคือกันจ้า ว่าแต่มีเงินซื้อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นขายกิโลละร้อยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้กันร้อยหนึ่งซื้อบ่ได้แล้ว ตอนนี้เพิ่นขายร้อยสามสิบค่ะ กุนเชียงคือกัน กุนเชียงก็ร้อยสามสิบ ลูกชิ้นก็ร้อยสามสิบแล้วจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่อัน ตั้งแต่กี่กิโลละเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าโครนเนาะ มา มาขึ้นอีก กิโลละร้อย กิโลละร้อยก็พอสู้ไหวอยู่พี่น้อง บัดนี้อัน ตอนนี้นะกิโลละสามสิบแล้วทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างกิโลละสามสิบแล้ว ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ